สวัสดีครับทุกคนผมเจวรปัฐนะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็อยากจะพูดถึงเรื่องการประชุมเกี่ยวกับอนาคตของกุนซือทีมชาติไทยบอลหญิงนั่นก็คือฟูโตชิอิเคดะหลังจากพาไทยพ่ายอินเดียและก็ไม่สามารถผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายของชิงแชมป์เอเชียซึ่งมันสำคัญมากนะครับเพราะว่าเราพลาดโอกาสไปบอลโลกรอบสุดท้ายอีกหนึ่งสมัยซึ่งเป็นสิ่งที่สะเทือนใจนายกสมาคมอย่างคุณนวลพันธ์ล่ำซำมากหลังจากที่ผูกพันกับฟุตบอลหญิงแล้วก็ตั้งความหวังว่าบอลโลกที่บราซิลในปี 2027 ของบอลหญิงเนี่ยจะต้องกลับไปรอบสุดท้ายให้ได้อีกครั้งหนึ่งคือในแง่ของความคิดกับในเชิงปฏิบัติต้องยอมรับนะครับว่าตอนเราไป2สมัยติดต่อกันเนี่ยเราไม่ได้เคยวางระบบโครงสร้างของฟุตบอลหญิงไว้เลยและพอการต่อยอดไม่มีการจะกลับไปสู่จุดนั้นอีกครั้งหนึ่งผมบอกได้เลยว่ายังไงก็ต้องใช้เวลาเพราะว่าหลายๆชาติเขาก็เริ่มมีนักกีฬาโอนสัญชาติอย่างฟิลิปปินส์ก็แรงขึ้นมาเกาหลีเหนือไต้หวันก่อนหน้านี้ก็เป็นชาติที่เราเอาชนะเขาไม่ได้ง่ายๆนี่ยังไม่รวมเวียดนามที่เป็นไม้เบื่อไม้เมากับเราทั้งในอาเซียนและก็ระดับเอเชียซึ่งแน่นอนปัจจัยทั้งหมดเนี่ยผมเล่าให้ฟังในคลิปก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับว่าเบื้องลึกเบื้องหลังมันเป็นยังไงแต่สิ่งที่สะเทือนใจจริงๆอย่างน้อยมาตรฐานของเราก็ควรจะเข้ารอบสุดท้ายของเอเชียเพราะที่ผ่านมาเราไม่เคยตกรอบคัดเลือกเลยครับตั้งแต่ปี 1997 หรือเมื่อ 28 ปีที่แล้วไม่ว่าเราจะใช้กุนซือในเกรดไหนก็ตามเราเข้ารอบตลอดแต่ครั้งนี้การมาของอิเคดะก็ต้องยอมรับว่าการที่เขาไม่สามารถพาทีมไปอยู่ในจุดที่เราควรจะเป็นได้สำหรับผมมันก็คือการสอบตกครั้งที่1แต่มันก็มีเหตุผลที่ต้องเคลียร์ใจกันนะครับเพราะว่าในที่ประชุมคงจะเปิดใจอยู่แล้วกับหลายประเด็นโดยเฉพาะการเลือกใช้นักบอลการเลือกคัดนักบอลที่สมาคมเองเนี่ยพยายามคัดสรรหาลูกครึ่งไปให้แต่ว่าอิเคดะเองก็ยังจะเลือกใช้นักเตะดาวรุ่งเป็นส่วนใหญ่แถมไม่ได้สนใจนักเตะซีเนียร์หลายคนที่เคยมีประสบการณ์กับเวทีบอลโลกรอบสุดท้ายมาประคองน้องๆเลยคือผมก็ไปแอบส่องคอมเมนต์นะครับของอดีตนักฟุตบอลทีมชาติซึ่งบางคนเนี่ยจะเรียกว่าอดีตก็ไม่ใช่ซะทีเดียวเพราะเขายังเล่นได้เพียงแค่ว่าโอกาสเขาไม่มีในรอบนี้ในมุมนักบอลเนี่ยเขาก็บอกนะครับว่าร่างกายก็ส่วนหนึ่งแต่ประสบการณ์สำคัญมากสำหรับฟุตบอลหญิงและก็คิดว่าโค้ชญี่ปุ่นนะอาจจะไม่เหมาะกับบ้านเราเพราะเขาชอบคิดว่าการสร้างในระยะยาวจะทำให้ทีมแข็งแกร่งแต่ว่าระหว่างทางถ้าเกิดผลงานมาไม่ได้อนาคตก็ไม่มีอยู่จริงซึ่งมันเป็นเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับตอนนี้อีชิก็เป็นคือผมว่าส่วนหนึ่งเนี่ยฝีไม้ลายมือเขามีอยู่แล้วแต่ด้วยวิธีคิดในแบบญี่ปุ่นเนี่ยควรจะเอามาใช้ที่ประเทศไทยก็ไม่ได้เพราะว่าบ้านเรามันไม่ได้มีองค์ประกอบที่ครบเครื่องเหมือนที่ญี่ปุ่นเป็นฟุตบอลก็ยังไม่ได้ปูพื้นฐานทั้งระบบความเข้าใจของนักเตะความเข้าใจของโค้ชที่ลงไปสอนเด็กวันนี้บุคลากรของเราเนี่ยยังไม่ได้เยอะแบบมีทั่วทั้งประเทศเพราะในแง่ของการฝึกสอนการอบรมสมาคมเองก็ไม่เด็ดขาดด้วยนะครับออกกฎบังคับให้เขาไปเรียนเสียเงินเสียทองแต่สุดท้ายเขาก็ไม่ได้มีงานทำกับสายงานอาชีพที่เขาชอบดังนั้นกฎมันก็ต้องเป็นกฎครับอย่างเริ่มต้นฟุตบอลไทยลีก1เนี่ยมันไม่ควรมีแล้วกับโค้ชที่ไม่มี pro license คือมันหมดเวลาแล้วครับที่จะเอาโค้ชมาแขวน license เพียงเพราะว่าประธานสโมสรไม่อยากทำงานกับโค้ชที่เขาไม่ไว้ใจหรือว่าสั่งการไม่ได้ซึ่งถ้าเกิดว่าอยากจะให้คนไหนสั่งการไว้ใจได้ก็ส่งไปเรียนให้มันเป็นชิ้นเป็นอันนี่คือคุณภาพในการเพิ่มปริมาณของผู้ฝึกสอนย้ำอีกครั้งนะครับนักเตะจะดีได้ โค้ชต้องเก่งและสอนถูกวิธีตั้งแต่ยังเด็กเพราะผมบอกเลยว่าทักษะพื้นฐานเทคนิคส่วนตัวมันสอนตอนโตไม่ได้เอาเป็นว่าแค่ผมเห็นอิชิมาสอนนักบอลทีมชาติชุดใหญ่แปรบอลพลิกบอลผมก็ปวดหัวและแทบจะไว้อาลัยให้กับบอลไทยแล้วเพราะว่านี่มันคือทีมชาติชุดใหญ่ที่นักเตะทุกคนเนี่ยคือที่สุดของประเทศการรวมตัวกันเนี่ยมันต้องซ้อมแท็กติกวิธีการในการเอาชนะคู่ต่อสู้เพราะเวลาในการรวมตัวมันน้อยแต่คุณกลับใช้เวลาในการฝึกสอนพื้นฐานให้กับนักเตะนั่นหมายความว่าคุณภาพของนักบอลไทยอาจจะยังไม่ผ่านเกณฑ์ที่โค้ชต้องการแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องเลือกนักฟุตบอลที่ใช้การไม่ได้ในช่วงเวลาคับขันเอามาปั้นเสมอไปเพราะบางตำแหน่งหรือบางคนเนี่ยมันเล่นได้อยู่แล้วคุณก็ไม่เรียกฉะนั้นมันกลับมาที่เรื่องของบอลหญิงเนี่ยอิเคดะก็โดนประเด็นนี้เหมือนกันครับเพราะเมื่อผลการแข่งขันไม่ได้เราไม่สามารถผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายก็ต้องโดนประเมินในเรื่องของการเรียกนักฟุตบอลมาติดทีมชาติประสบการณ์ต้องผสมผสานกับเด็กใหม่ด้วยเพราะว่าชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกที่ผ่านมาเนี่ยอิเคดะเรียกนักบอล23คนอายุเฉลี่ยรวมกันเพียงแค่21ปีเท่านั้นพอไม่มีตัวเก่ามาช่วยช่วงเวลาคับขันกดดันการเล่นที่ออกมามันก็เลยดูสเปะสปะไหนจะประเด็นลูกครึ่งด้วยที่สมาคมพยายามสรรหาเด็กไทยหลายคนที่มีฝีมือแต่โค้ชอาจจะมองว่าหลังจากนี้ถ้าเขาเอาเด็กที่เขาเลือกมาเกาะกลุ่มไป2ปี3ปีจะมีความแข็งแกร่งมากกว่าเดิมสุดท้ายก็กลับไปเรื่องเดิมแหละครับคุณจะมองอนาคตอย่างเดียวไม่ได้เพราะว่าทัวร์นาเมนต์ระหว่างทางมันก็คือปัจจุบันที่ต้องดีทั้งชิงแชมป์อาเซียนรวมถึงซีเกมที่อยู่ในช่วงปลายปีสำคัญที่เป้าหมายคือการเป็นแชมป์และจะตัดสินอนาคตของอิเคดะอย่างแท้จริงอีกรอบหนึ่งก็เป็นว่าหลังจากเคลียร์ใจกันเนี่ยคุณนพพันธ์ล่ำซำก็ได้มีการพูดเหมือนกันว่าอิเคดะเริ่มเข้าใจว่าญี่ปุ่นเนี่ยอยู่อันดับต้นๆของโลกแต่สำหรับทีมชาติไทยการ rotation ทั้งทีมโดยไม่เหลือโครงตัวเก่าเลยเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ทั้งบอลชายแล้วก็บอลหญิงดังนั้นภาพนี้ถือว่าดีนะครับกับการพูดคุยแล้วก็พยายามเปิดใจเอาปัญหาของทั้งสองฝ่ายมาคุยกันสมาคมก็ถอยก้าวหนึ่งคือตกรอบไปแล้วมันแก้ไขอะไรไม่ได้ก็ต้องพยายามให้โอกาสต่อถ้ามองว่าเขาเป็นโค้ชที่มีฝีมือเพราะตอนอยากได้เขามาคุณก็โน้มน้าวเขาสุดฤทธิ์เหมือนกันส่วนในมุมของโค้ชคุณก็ต้องลดอีโก้ลงมาด้วยอย่ามั่นใจเยอะว่าคุณสามารถสร้างทีมได้เพราะที่นี่ก็ไม่ใช่ญี่ปุ่นที่จะมีนักกีฬาตัวตายตัวแทนเยอะขนาดนั้นบอลหญิงบ้านเรายังเตะกันเพียงแค่4เดือนซึ่งความเข้มข้นของลีกก็ไม่ได้เยอะปัญหานี้สมาคมก็พยายามจะบอกว่าเดี๋ยวจะจัดการเรื่องของบอลลีกหญิงให้มันเตะมากกว่า4เดือนทำให้โค้ชมีเวลาในการคัดสรรนักฟุตบอลแล้วก็เตรียมร่างกายของนักกีฬาที่มีความฟิตมากเพียงพอคือพอเราได้ฟังแบบนี้รู้สึกสบายใจอย่างหนึ่งนะครับว่ามันจบสักทีหนึ่งกับเรื่องของการเปลี่ยนโค้ชโดยใช้ความรู้สึกว่ามันไม่ดีกระแสแฟนบอลบอกไม่เอาแล้วคุมทีมไม่ได้แพ้ทีปลดทีสุดท้าย10กว่าปีที่ผ่านมาบอลไทยก็ยังไม่ได้เดินหน้าไปไหนในมุมของแอนโทนีฮัสซันผู้อำนวยการเทคนิคตอนนี้ก็บอกว่าการตกรอบเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ต้องทบทวนตรงนี้เป็นหน้าที่ของผู้อำนวยการอย่างตัวเขาจะต้องช่วยผลักดันแล้วก็วางแผนการจัดการต่างๆให้มันเป็นระบบตามหลักสากลและไทยต้องพยายามสร้างอัตลักษณ์ในด้านฟุตบอลซึ่งก็อาจจะเหมือนที่โค้ชเฮงวิทยาลาหกุลเนี่ยเคยพูดในเรื่องของ Thailand Way ให้แนวทางการพัฒนา จากรากหญ้าส่งไปสู่ยอดพีระมิดเนี่ยมันมีความต่อเนื่องที่สำคัญต้องไม่เลียนแบบประเทศอื่นแต่ต้องเป็นของประเทศไทยโดยเฉพาะและมองว่าเด็กไทยมีความสามารถทั้งชายและก็หญิงจากประสบการณ์ที่เขาได้เดินทางไปดูตามที่ต่างๆเพียงแค่มีเวทีในการแสดงฝีเท้าน้อยจนเกินไปก็ต้องพยายามมาช่วยกันเพื่อสร้างอนาคตให้กับนักกีฬาเอาเป็นว่าชัดเจนในระบบหลังบ้านของสมาคมนะครับที่ต้องทำเลยก็คือแก้ปัญหาระยะเวลาของฟุตบอลลีกก่อนให้มันเตะนานขึ้นและต้องมีบอลถ้วยมาเพิ่มด้วยความเข้มข้นในการแข่งขันสภาวะความกดดันในอีกรูปแบบหนึ่งนักกีฬาจะได้ซึมซับเพราะบอลลีกกับบอลถ้วยก็ไม่เหมือนกันแต่อย่าลืมนะครับคือเรื่องของฟุตบอลยูธลีกอันนี้เป็นรายการที่มันสำคัญที่สุดเลยผมบอกเลยว่ามันถึงทางตันของฟุตบอลทั้งชายและก็หญิงแล้วครับถ้าเกิดเราไม่เดินหน้าจัดการแบบชัดเจนสักทีหนึ่งอย่าว่าแต่รุ่นนี้เลยนะครับที่อายุ 50-60 เนี่ยไม่มีทางได้เห็นแล้วครับบอลโลกผมว่าเอาตัวผมไปที่ตั้งเนี่ยผมตายเนี่ยบอลไทยก็ไม่ได้ไปบอลโลกแต่ในมุมความว่าอัตลักษณ์เนี่ยผมอยากแลกเปลี่ยนกับแอนโทนีฮัตสันเหมือนกันนะครับว่าสุดท้ายบนโลกใบนี้ทุกอย่างมันเกิดจากการลอกเลียนแบบทุกอย่างมันมาจากคำว่า reference หรือว่าแหล่งอ้างอิงจริงๆบางทีเนี่ยถ้าเรารู้จักตัวเองว่าเราเก่งแบบไหนเราก็ไปหยิบแนวทางจากชาติต่างๆที่เขาเล่นในสิ่งที่เราคิดว่าเราทำได้เหมือนเขาเอามาปรับได้เหมือนกันไม่อย่างนั้นญี่ปุ่นเนี่ยก็ต้องถูกมองว่าเลียนแบบเยอรมันหรือเปล่าในแนวทางการสร้างทีมชาติหรือแม้แต่ในลีกของญี่ปุ่นที่ไปเลียนแบบเกาโชซิดาอิตาลีไหมสุดท้ายไม่ว่าจะเวไหนขออย่างเดียวครับก่อนจะเขียนแผนคุณต้องลงพื้นที่นอกเหนือจากสายตาตัวเองคุณต้องมีข้อมูลแวดล้อมจากประสบการณ์ของคนที่อยู่ในวงการฟุตบอลเด็กมาเป็น 10-20 ปีแนวทางการสร้างแต่ละคนเนี่ยอาจจะไม่มีเทคนิควิธีการหรือองค์ความรู้เท่าคุณแต่ผมเชื่อว่าโค้ชพวกนี้สามารถจัดการกับนักเตะที่หมดไฟในการเล่นเจอแสงสีติดผู้หญิงติดเหล้าติดบุหรี่เอาเป็นว่าพวกนี้เขามองออกแล้วกันว่าเด็กที่มันเคยเก่งแล้วมันเสียคนจากเหตุการณ์พวกนี้เหตุผลมันเกิดขึ้นจากอะไรแล้วเราจะพัฒนาให้เด็กพวกนี้มี mindset มีความคิดที่แน่วแน่ได้ยังไงว่าการจะเป็นนักกีฬาอาชีพได้คุณต้องเอาชนะใจตัวเองในหัวข้ออะไรบ้างและผมรับรองว่า Master Plan ในรูปแบบใหม่มันจะสมบูรณ์แบบและเหมาะกับแนวทางของฟุตบอลไทยไม่ใช่ไปเอาตำราสเปนมาแปลไม่ใช่ไปเอาตำราญี่ปุ่นมาแปลเพราะท้ายที่สุดตอนที่ชนาธิปไปเล่นที่เจลีกกับคอนซาโดเรซัปโปโรเนี่ยมีนักข่าวญี่ปุ่นพยายามสอบถามเหมือนกันว่าเขาโตมากับฟุตบอลไทยยังไงโดยที่ไม่ได้ผ่านอะคาเดมี่แล้วให้คุณพ่อฝึกสอนพ่อก็ไม่ใช่โค้ชเปิดวิดีโอแล้วก็จดเป็นตำราเอามาสอนลูกเพียงแค่เพราะว่าอยากให้เก่งเหมือนเดียโก้มาราโดน่ามันกลายเป็นกรณีศึกษาที่คนญี่ปุ่นก็อึ้งเหมือนกันดังนั้นในมุมผมการเลียนแบบไม่ใช่เรื่องผิดถ้ามันไม่ใช่การก๊อปปี้กันมาทั้งดุนแต่คุณต้องเก่งที่จะรู้ว่าคุณจะปรับเปลี่ยนในหัวข้อไหนให้มันเข้ากับสิ่งที่เราเป็นพูดถึงเรื่องทีมชาติซะยืดยาวนะครับมาดูกันต่อกับการเตรียมทีมของหลายสโมสรช่วงโค้งสุดท้ายก่อนไทยลีกจะเปิดนครราชสีมาครับซ้อมตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนายนล่าสุดอุ่นเครื่องเอาชนะวิทยาลัยนครราชสีมาไป 5-0 ความเข้มข้นในเกมอาจจะวัดกันไม่ได้นะครับเพราะไม่ได้เจอทีมอาชีพด้วยกันแต่ว่านักเตะลงสนามส่วนใหญ่จะเป็นตัวไทย และก็มีต่างชาติแค่2คนคือบิลมามาดูกับเอลสันฮอยส่วนตัวอื่นผมว่าความฟิตยังไม่เพียงพอโค้ชระก็เลยยังไม่ส่งลงสนามให้วอร์มร่างกายไปก่อนคราวนี้ผมไปส่องดูนะครับแนวทางในการเล่นของสวัสดิ์แคทอย่างแรกเลยคือไม่เตะทิ้งมั่วซั่วครับแม้ว่าเปิดฤดูกาลมาต้องเล่นเกมรับซะส่วนใหญ่ด้วยคุณภาพของทีมกับตัวนักฟุตบอลแต่การออกบอลทุกครั้งเขาพยายามทำตามคอนเซปต์ชัดเจนนะครับแดน1แดน2เนี่ยต้องจ่ายที่ตัวคือจะไม่จ่ายบอลไปกับพื้นที่ว่างในพื้นที่แต่กองหลังถึงกองกลางแต่แดนสุดท้ายในแผงตัวรุกเนี่ยจะทิ้งบอลเล่นกับพื้นที่แต่จะไม่ใช่การเล่นบอลโยนแบบโฉงฉางเน้นการให้ลูกเรียดแบบมีคุณภาพซึ่งวิธีคิดของการเล่นเกมรับก็เปลี่ยนด้วยนะครับกองหลังเนี่ยไม่เอาพวกเด่นในการสกัดบอลเพียงอย่างเดียวแต่เน้นเลยว่าต้องจ่ายบอลทั้งสั้นและยาวได้ดีมิดฟิลด์ตัวรับก็ไม่ได้เก่งเพียงแค่การสกัดบอลอย่างเดียวแต่พอตัดมาได้แล้วเนี่ยต้องสามารถสร้างสรรค์เกมด้วยตัวเองได้เลยเอาจริงๆสเปคนักบอลของทางโค้ชระที่เลือกเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าด้วยราคาที่มีเนี่ยมันไม่สามารถที่จะได้ตัวนักบอลที่ตอบโจทย์ในทุกหัวข้อได้แน่แต่ปรากฏว่าด้วย connection ไม่ว่าจะการทำงานกับเด็กในระดับทีมชาติหรือแม้แต่เอเย่นที่ทำงานด้วยกันมาในหลายสโมสรที่เขาคุมผมก็ได้ข่าวว่าบางดีลแทบจะเป็นการกุศลเลยนะครับเนื่องจากเอามาเพื่อวัดใจเลยถ้าเกิดตัวต่างชาติตัวนั้นดีก็เดี๋ยวไปทำตลาดกับทีมอื่นคือย้ายทีมได้ขอเพียงแค่มาลงเรือลำเดียวกันก่อนในฤดูกาลนี้เพื่อสร้างทีมในรูปแบบใหม่ที่ไม่ใช่การเล่นรับและก็โต้กลับแบบที่เจอคู่ต่อสู้เหนือกว่าและต้องถอยกรูดลงไปเพื่อตั้งโซนแต่ทีมชุดนี้จะพยายามหาจังหวะในการ pressing กดดันคืนบ้างและผมเชื่อมั่นเลยนะครับว่าพวกบรรดาศิลปินลูกหนังที่มารวมตัวกันที่นี่ขอเพียงแค่ร่างกายดีขึ้นวิ่งไล่บอลได้ตลอดการจะกลับมาแจ้งเกิดในเวทีลีกสูงสุดก็คงไม่ใช่เรื่องยากโดยเฉพาะในรายของสิริโชคภาโสย้ายเองทำงานกับโค้ชระมานานตั้งแต่บอลเยาวชนนะครับขอเพียงแค่ให้ความมั่นใจเขาผมเชื่อว่าอายุเพียงแค่26ปีเราอาจจะได้เห็นช็อตมหัศจรรย์ของสิริโชคภาโสอีกครั้งหนึ่งในฤดูกาลที่จะถึงนี้ก็ได้เอาเป็นว่ารายละเอียดในเชิงลึกเนี่ยผมเชื่อว่าคุณภาพของนักฟุตบอลก็เป็นส่วนสำคัญแน่นอนที่จะทำให้รูปแบบการเล่นในสนามมันเปลี่ยนไปแต่เราสังเกตดูผู้เล่นแต่ละคนที่โค้ชระดึงเข้ามาถึงแม้จะเป็นสัญญายืมตัวไม่มีคนไหนเลยนะครับที่เล่นได้เพียงแค่ตำแหน่งเดียวส่วนใหญ่อย่างเป็นกองหลังต้องเล่นแบ็คได้เล่นเซนเตอร์ได้เล่นทั้งเซนเตอร์ระบบ back four หรือ back three บางคนขยับไปเล่นมิดฟิลด์ตัวรับได้อีกฉะนั้นความได้เปรียบในแง่ของฟุตบอลสมัยใหม่การเปลี่ยนตัวถึง5ตำแหน่งมันก็เยอะนะครับแต่มันจะดีกว่าแน่นอนถ้า11ตัวจริงในสนามสามารถ rotation เปลี่ยนตำแหน่งกันได้มันทำให้การเปลี่ยนตัว5คนที่ลงไปก็สามารถเปลี่ยนแผนได้เกิน5แผนเอาเป็นว่าเกมต่อไปเดี๋ยวคงจะได้เห็นอีกนะครับคุณภาพของนักฟุตบอลและก็ความเข้มข้นซึ่งก็จะค่อยๆทวีความหนักไปเรื่อยๆอย่างวันที่9เนี่ยก็จะอุ่นกับราชภัฏนครราชสีมาเปิดให้แฟนบอลเข้าชมแต่สโมสรเนี่ยขอความร่วมมือไม่มีการไลฟ์นะครับเพราะไม่อยากให้คู่แข่งเนี่ยเห็นรูปแบบวิธีการเล่นที่สามารถเอาไปดูแบบซ้ำไปซ้ำมาได้ซ้อมหนักแบบนี้น่าสนใจครับโปรแกรมในช่วงแรกของสวัสดิ์แคทเกิดเจอทีมที่ยังไม่ลงตัวขึ้นมาก็อาจจะมีเหนื่อยเหมือนกันขยับไปดู BG ปทุมกันหน่อยนะครับหลังจากที่หน้าฉากตอนนี้มีการปรับปรุงโครงสร้างของสนามจากเดิมที่มีแต่สีน้ำเงินก็มีสีแดงแซมเข้ามา ต้อนรับการได้แบงคอกมาเป็นสปอนเซอร์แล้วชื่อสนามก็เปลี่ยนเป็น True BG Stadium สำหรับฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะเริ่มในเดือนสิงหาคมนี้ตัดไปที่หลังบ้านการเปิดตัวนักเตะใหม่การฝึกซ้อมตอนนี้ก็ต้องเพิ่มความเข้มข้นแล้วนะครับอย่างตัวต่างชาติที่เอาเข้ามาเอาตรงๆก็เป็นปัญหาหนักใจของ BG ในทุกรอบตลาดอยู่แล้วเนื่องจากส่วนใหญ่เนี่ยโอกาสที่จะแป๊กเนี่ยมากกว่าปังแล้วพอมาลดงบประมาณในการทำสโมสรฤดูกาลนี้การเสริมทัพเอาเข้ามาแต่ละตัวมันก็ไม่ได้ว้าวถูกใจแฟนบอลและสุดท้าย BG ก็ต้องมานั่งแก้ปัญหาในระหว่างเปิดฤดูกาลทุกทีไปโอเคตอนนี้กระแสที่ค่อนข้างจะดูดีต่อเนื่องเลยก็คือพุทธวงศ์สังวิไลแบ็กซ้ายดีกรีทีมชาติลาวที่อาจจะไม่เล่นในตำแหน่งวิงแบ็กอย่างเดียวนะครับอาจจะถูกดันไปเล่นตัวบนเลยเท่าที่ผมเข้าใจตอนนี้ก็ยังพยายามลองว่าผู้เล่นที่เข้ามาใหม่บางคนเล่นได้ 2-3 ตำแหน่งโค้ชบอยก็จะพยายาม rotate ให้แต่ละคนได้ทำหน้าที่ตามแบบที่ตัวเองต้องการแล้วค่อยมาวิเคราะห์อีกทีหนึ่งว่าถ้าวัดเป็นรายบุคคลใครสามารถทำได้ดีกว่าแล้วก็จัดเรียงตัวเลือกเบอร์1เบอร์2เบอร์3เพื่อจะได้เข้ากับระบบการเล่นไม่ว่าจะเป็น 3-4-3 3-2-1-3 หรือว่า 3-4-2-1 เอาเป็นว่าศูนย์กลางในการออกบอลในการบัญชาการเกมก็คือชนาธิปสงกระสินอาจจะมีโจเอลโลเปสปิซาโนมาช่วยแบ่งเบาภาระแต่ณตอนนี้ผมว่าความฟิตยังไม่ถึงจะเสี่ยงเอาลงมาเล่นในเกมอุ่นเครื่องก็ต้องระวังบางตำแหน่งเจ็บด้วยนะครับส่วนอึ้ง2ต้องติดตามต่อว่าเจริญศักดิ์วงกรกับเอกนิษฐ์ปัญญาจะถูกจับไปเล่นตำแหน่งไหนคือถ้าเกิดเล่นตัวบนเป็นกองหน้ากึ่งปีกทั้งซ้ายและขวาอันนี้เป็นภาพคุ้นชินที่เราเห็นกันเพราะเจริญศักดิ์ก็โชว์ฟอร์มดีตอนอยู่กับเมืองทองก็เป็นตำแหน่งพวกนี้เอกนิษฐ์ก็เช่นเดียวกันหรือว่าจะหุบเข้าในมาแทนที่ตำแหน่งของชนาธิปก็ได้เพียงแต่ว่าล่าสุดที่ผมเห็นเนี่ยกลายเป็นเอกนิษฐ์กับเจริญศักดิ์ถูกจับไปเล่นวิงแบ็กนะครับทั้งที่ตัวเลือกของ BG ในตำแหน่งนี้มันก็มีเยอะอยู่แล้วอย่างน้อยก็ฝั่งละ2คน3คนเลยทำให้ชวนคิดว่ามันจะเป็นอีกหนึ่งฤดูกาลหรือเปล่าที่ BG ปทุมเนี่ยเสริมผู้เล่นมาแต่ยังไม่รู้ว่าจะเอามาใช้ในระบบการเล่นแบบไหนที่ลงตัวที่สุดและต้องใช้เวลาในการค้นหาซึ่งมันอาจจะยังไม่เพียงพอกับกรอบเวลา1เดือนก่อนเปิดซีซั่นและต้องไปลองผิดลองถูกในการแข่งขันช่วงต้นฤดูกาลเหมือนเคยส่วนกองหน้าชัดเจนว่ารานิลกับทางโทโมยุกิโดอิทำงานร่วมกันได้ค่อนข้างดีขณะที่พวกตัวใหญ่ๆสูงๆที่รอเล่นลูกโหม่งดูยังต้องจับแพะชนแกะอยู่ยังฝากความหวังไม่ได้เพราะแต่ละคนเนี่ยก็มาจากการเล่นเกมรับแล้วก็สวนกลับพอต้องมาเล่นฟุตบอลที่ครอบครองเกมยิ่งคิดช้าทำช้ามันก็เสียโอกาสมาตูส ฟอร์นาซารีที่คิดว่าจะรอเล่นเพียงแค่ลูกกลางอากาศก็คงจะไม่ได้แน่นอนเพราะว่าการเปิดจากริมเส้นเป็นสิ่งที่คู่ต่อสู้ต้องระวัง BG แน่นอนเพราะเขารู้ว่าถ้าเกิดเปิดเข้าไปถึงเนี่ยการป้องกันในเกมรับจะเสียเปรียบจากการที่ BG มีผู้เล่นสูงใหญ่ค่อนข้างเยอะท้ายที่สุดแล้วปัญหาของ BG คือเรื่องเดิมนะครับการค้นหา 11 ตัวจริงที่ดีสุดให้เร็วจะได้เพิ่มคุณภาพในการซ้อมให้มีสปีดบอลที่เร็วกว่าคู่ต่อสู้ได้ตอนนี้เจอทีมในกลุ่มเดียวกันไม่ต้องหวังแล้วครับว่าจะเล่นเร็วกว่าแต่อย่างน้อยเจอทีมระดับกลางตารางหรือว่าท้ายตาราง BG ต้องไม่ทิ้งแต้มเหมือนฤดูกาลก่อนบอกเลยว่าซีซั่นนี้มีเหนื่อยนะครับเพราะเล่นถึง5ถ้วยถ้าคุณจะ rotation เหมือนหลายซีซั่นที่ผ่านมาก็ช่วยเห็นใจแฟนบอลหน่อยแล้วก็เห็นใจผมด้วยเพราะว่าวิเคราะห์มา 2-3 ปีพูดแต่เรื่องเดิมทุกวันนี้ก็เลยงงเหมือนกันว่ามันผิดที่คนพูดหรือมันผิดที่สโมสรชอบทำอะไรแบบแปลกๆแล้วเสียโอกาสแบบน่าเสียดายซึ่งผมว่าประโยคเด็ดแน่นอนที่แฟนบอลคงจะรอดูคือต่างชาติที่เสริมมาเนี่ยจะแบกคนไทยหรือว่าคนไทยจะแบกต่างชาติจากนั้นไปดูกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดกันต่อนะครับซ้อมมาเกือบ1เดือนแล้วตัวต่างชาติก็ยังมากันไม่ครบตอนนี้ที่รอแบบใจจดใจจ่อคือสภาพร่างกายของวิลเลียมป๊อปกลับมาจะเป็นยังไงเพราะอยู่ในแผนของฤดูกาลนี้แน่สโมสรก็แถลงการไปแล้วว่ายังไงก็อยู่กับทีมในช่วงเล็กแรกแน่นอนในซีซั่นนี้สยามกีฬาก็ยืนยันว่าตัวของนักบอลจะเดินทางมาถึงไทยเพื่อซ้อมในวันแรกวันที่ 9 กรกฎาคมเช่นเดียวกับประตูและก็กองหลังอีกคนหนึ่งซึ่งหากนับแล้วเนี่ยนะครับที่มีอยู่แล้วก็เปิดตัวไปแล้วสรุปโควต้าของกิเลนผยองจะอยู่ที่ 6 ต่างชาติบวก 2 อาเซียนน่าสนใจด้วยครับว่าโควต้าสุดท้ายจะเป็นใครเพราะอย่างที่ทราบในการซ้อมของเมืองทองช่วงที่ผ่านมาเนี่ยดาวรุ่งบราซิลอย่างชูอัลแซมเปียแล้วก็เดียโกเฮสก็ยังคงซ้อมอยู่กับทีมเช่นเดียวกับริสมอนบราโกกองกลางชาวกาน่าโดยมีแมตช์อุ่นเครื่องกับมอนอสกรุงเทพทีมจากไทยลีก 3 และเอาชนะไป 3-0 โดยได้ประตูจากชูอัลแซมเปียคนเดียว 2 ลูกและก็เฮสอีก 1 ลูกและดูเหมือนทั้งคู่เนี่ยอยากที่จะได้สัญญาเพื่อพิสูจน์ตัวเองในระบบฟุตบอลอาชีพและจะเป็นโควต้าสุดท้ายของเมืองทองได้ไหมกับฟอร์มที่ยิงให้เห็นเลยแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปต่อกับกิเลนผยองจริงๆก็มีโอกาสนะครับจะไปเข้าตาทีมไทยลีก 2 หรือว่าไทยลีก 3 ที่ตอนนี้หลายทีมก็ยังไม่ได้เดินหน้าเสริมทัพต่างชาติแบบเต็มๆผมมองว่าเมืองทองในหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีหลายแมตช์ที่พวกเขาเล่นได้ดีแต่ปัญหาคือเรื่องของการจบสกอร์อย่างแมตช์กับนอร์ทเนี่ยดูจากไฮไลท์พวกเขามีโอกาสยิงเยอะมากนะครับแต่ว่าทำไม่ได้สรุปมันก็คือเรื่องเดิมๆโค้ชอ้นจะเข้ามาเปลี่ยนเนี่ยผมคิดว่าอย่างแรกที่ต้องทำเลยนะครับนั่นคือการทำร่างกายเพิ่มความสดให้กับขุมกำลังที่ลดอายุลงมาซึ่งก็ทำไปก่อนหน้านี้แล้วส่วนไอ้ยิงเข้าไม่เข้าเนี่ยผมคิดว่าการสร้างโอกาสที่เยอะถ้ามันยังคงอยู่ในแต่ละเกมมีโอกาสยิงอย่างน้อยเนี่ย10 ครั้งขึ้นในแต่ละนัดแล้วมันยิงไม่เข้าบางทีก็ไปโทษโค้ชไม่ได้แต่สิ่งที่โค้ชอ้นพยายามทำก็คือการเพิ่มค่า XG หรือว่าเปอร์เซ็นต์ในการจบสกอร์จากเคยยิงบางเกม4ครั้ง5ครั้งถึงจะได้1ประตูขอลดลงมาสัก3ครั้งได้ไหมบรรดาทีมใหญ่ที่เป็นทีมชั้นนำทั่วโลกเนี่ยเขาคิดกันแบบนี้เลยนะครับว่าโอกาส3ครั้งเปลี่ยนเป็น1ประตูก็ถือว่าสุดยอดเอาเป็นว่าถ้าเกิดแก้เรื่องพวกนี้ได้การเกาะกลุ่มอันดับ3หรืออันดับ5เนี่ยไม่ใช่เรื่องยากที่เมืองทองจะทำเพราะว่าตอนนี้เมืองทองก็อยู่ในกลุ่มนี้อยู่แล้วทั้งที่ทำแต้มหล่นไปเยอะจากการบุกใส่คู่ต่อสู้มีโอกาสยิงเยอะแล้วทำไม่ได้ส่วนวิธีการเล่นอื่นผมว่าความหลากหลายมันมีอยู่แล้วนะครับก็เจาะตรงกลางเจาะหน้าลายหลังลายได้การเปิดบอลด้านข้างก็มี แล้วก็หลังตัวใหม่อย่างเนลสันออจิที่แม้จะห่างเกมทางการไปนานแต่ก็ดูดีเลยนะครับเพราะว่าอายุยังน้อยการพาบอลขึ้นไปเล่นเกมรุกกลายเป็นจุดเด่นของเขาเลยแต่เรื่องของจังหวะจ่าโคนต้องปรับแน่ไม่งั้นเวลาแข่งเกิดร่างกายไม่สมบูรณ์ไปเสียบอลกลางทางขึ้นมามีโอกาสโดนสวนแล้วหงายท้องได้เลยส่วนเกมรับรูปร่างด้วยความสูงก็ไปได้ครับขายาวด้วยดูเป็นประโยชน์กับทีมพอสมควรได้ตัวเก่าอีกสักคนนึงมาประคองเนี่ยผมว่าจะยิงกิเลนผยองก็ไม่ได้ง่ายส่วนจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญมันจะครบหรือเปล่าแล้วมุมมองของบอร์ดบริหารกับโค้ชอ้นเนี่ยเห็นตรงกันไหมบางทีก็อาจถึงเวลาต้องล้าง mindset ด้วยนะครับว่าเมืองทองจะเป็นม้าตีนปลายต้นซีซั่นก็เตรียมทีมไปด้วยไม่เป็นไรเพราะว่านักบอลมาช้าร่างกายก็เลยยังไม่พร้อมสำหรับช่วง 4-5 เกมแรกผมว่าตรงนี้ต้องพยายามแก้ไขถ้าเกิดสามารถเก็บแต้มได้แบบเป็นกอบเป็นกำตั้งแต่เริ่มฤดูกาลความมั่นใจมันก็จะเปลี่ยนโดยท้าทายไปถึงเรื่องของแผนฟิตเนสที่ราฟาเอลต้องวางด้วยจะทำยังไงให้นักบอลต่างชาติที่มาช้าและเหลือเวลาเพียงแค่ประมาณ 6-5 สัปดาห์ตัวผู้เล่นพวกนี้สามารถลงสนามได้อย่างน้อยก็เกิน 45 นาทีไม่อย่างนั้นคุณจะไม่สามารถช่วงชิงความได้เปรียบจากทีมใหญ่ได้เลยที่3สโมสรทั้งบุรีรัมย์ BU แล้วก็ BG ต้องเล่นถึง5ถ้วยและโปรแกรมในช่วงเดือนแรกก็มีเตะทั้ง ACL แล้วก็ Shopee ครับโอกาสตรงนี้เมืองทองต้องขย้ำให้ได้ไปท้ายที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับเมื่อวานมีการเปิดตัวนักบอลใหม่อย่างเป็นทางการเอาจริงมันก็เป็นข่าวไปหมดแล้วนะครับแต่ด้วยสไตล์ของบุรีรัมย์เนี่ยเขาคงไม่ได้มาทำวิดีโอ presentation ให้มันเสียเวลาเพราะเขาไม่ได้มองว่าเป็นจุดขายของสโมสรแต่เขาก็ใช้วิธีการเล่าเรื่องแบบเดิมๆก็คือชูเสื้อแข่งขันในฤดูกาลใหม่ยืนถ่ายรูปกับอนุสาวรีย์ที่เป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมกับคุณเนวินชิดชอบเมื่อวานเนี่ยมีแบ่งนะครับเป็นนักเตะไทย4คนบวกกับอาเซียนอีก2คนไล่ตั้งแต่กรพัฒน์นารีจันทร์ผู้รักษาประตูกองหลังอย่างเอเลสดอเลาะกับชินภัทรลีออแล้วก็ตัวรุกอย่างปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์ส่วนอาเซียน2คนกองหน้าอิลฮานฟันดี้แล้วก็แบ็กซ้ายดีกรีทีมชาติอินโดนีเซียนั่นคือเชนแพตตินามาส่วนวันนี้ผมว่าน่าจะมาชุดใหญ่ครับเป็นพวกต่างชาติล้วนๆเลยแรงแต่กองหลังอย่างควรอิบิซ่าโรเบิร์ตบาวเออร์ฟิลิปสตอยโควิชแดนกลางก็เป็นโรเบิร์ตซูเพลย์เบเกอร์แดนหน้าเนมันยานิโคลิชและก็เฟซามูลิชคงไม่น่ามีพลิกโผจากนี้นะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยเหมือนเดินทางไปถ่ายเปิดตัวจนแฟนบอลที่เขาตามดูเนี่ยเขาก็แชร์ลง TikTok ลงโซเชียลมีเดียในเพจของตัวเองเพราะมีการถ่ายไว้ตั้งแต่เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็หลังจากนี้ผมเชื่อว่าพอเปิดตัวนักบอลเสร็จเดี๋ยวก็จะลงคลิปบรรยากาศการฝึกซ้อมที่เขาเนี่ยก็คงถ่ายเก็บไว้มาสักพักใหญ่แล้วแต่ยังไม่ได้ปล่อยออกมาก็หลังจากนี้เหลือเวลาอีก5สัปดาห์ก่อนที่จะเปิดฤดูกาลเป้าหมายชัดเจนคือป้องกัน4แชมป์และต้องไปให้ไกลกว่าเดิมใน AFC Champions League Elite ที่ฤดูกาลก่อนเนี่ยจบรอบ8ทีมสุดท้ายเอาจริงๆในรูปแบบใหม่การได้เข้าถึงรอบก่อนรองชนะเลิศก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับเพียงแต่ว่าพอไปเตะสนามกลางเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะมองถึงการเข้ารอบตัดเชือก4ทีมสุดท้ายได้แต่ผมขอประเมินก่อนว่าตัวใหม่ที่เข้ามาคุณภาพกับความคาดหวังมันตอบโจทย์ได้จริงหรือเปล่าทั้งหมดนี้คือมีแต่เรื่องกับเจวรปัฐฝากติดตามด้วยนะครับในทุกคลิปทุกวันขอบคุณมากยอดวิว 40,000 50,000 วิวกับคนตามประมาณ 300,000 กว่าก็เป็นอะไรที่ผมดีใจมากก็ขอบคุณทุกคนที่ยังสนใจฟุตบอลไทยแล้วก็ติดตามข่าวสารโดยตลอดเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปลาไปแล้วสวัสดีครับ